สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชัน Resection กันนะครับ หรือก็คือการตั้งกล้องโดยใช้หมุดทราบค่า 2 หมุดขึ้นไป ในการเอามาคำนวณจุดตั้งกล้องนะครับ ฟังก์ชันนี้เราจะใช้งานเมื่อเราไม่สามารถเอากล้องไปตั้งข้อหมุดทราบค่าได้นะครับ แต่ว่าเรามี backsight ที่ทราบค่าพิกัดที่เราสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ก็วิธีการเข้ามาที่ station นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้ก็คือ resection นะครับ เรากดไปที่ resection จะเห็นเป็นรายการจุดนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะ delete ไปก่อนนะครับ เริ่มใหม่กัน อย่างแรกนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่างๆอย่างนี้ ให้เราเล็งไปที่จุด backsight แรกก่อนนะครับ พอเราเล็งไปที่ backsight แรกแล้วนะครับ ให้เรากด measure นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มา จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพื่อทำการบอกมันว่าเรากำลังจะวัด backsight อะไรนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลจุดนั้นอยู่แล้วกด call นะครับ หรือถ้าเราอยากกรอกจุดใหม่ ก็กด new นะครับ หรือว่าถ้าแค่อยากบอก nez กับมันเฉยๆ ก็กรอกไปที่ input นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมีจุดอยู่แล้ว ผมก็จะกด call แล้วก็เรียกขึ้นมาได้เลย พอเรียกมาแล้วเนี่ยเรากด angle and distance นะครับ เสร็จปุ๊บก็กดโอเคได้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเล็งไปที่ backsight ตัวที่2นะครับ พอเราเล็งไปที่ backsight ตัวที่ 2 แล้วเหมือนเดิมครับ ก็คือ กด measure นะครับ แล้วก็บอกมันว่าเรากำลังจะวัดอะไร แล้วก็กด angle distance นะครับ เรียบร้อยแล้วกดโอเค จะกลับมาอยู่ในหน้านี้นะครับ พอกลับมาอยู่ในหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เราดูเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ พอติ๊กถูกครบทุกจุดที่เราจะเอามาคำนวณแล้วเนี่ย ให้เรากด calculate นะครับ หรือก็คือปุ่มตรงกลางตรงนี้กด cal มันก็จะออกมาเป็นค่า NEZ ของ station นะครับ หรือก็คือของจุดตั้งกล้องที่เราอยู่แล้ว มันก็จะเอาค่านี้ input เข้าไปเลยนะครับ ก็คือเสมือนว่ากล้องเนี่ยตั้งอยู่บนจุดนั้นนะถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน Data Collect นะครับ หรือว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับวางผังนะครับ แค่ทำตรงนี้เสร็จก็เอาไปสามารถใช้งานต่อได้เลย ก็ของ Resection ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ